วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาทำอะไรแซ่บๆขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ ไม่ได้ลงอาหารที่เป็นพวกอาหารคาวมาสักพักแล้วเนาะ อันนี้เป็นขนมจีน ห้าร้อย กรัมนะคะ หรือครึ่งกิโลนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของสมุนไพรต่างๆที่เราจะใส่นะคะ ก็มีเป็นตะไคร้ซอยบางๆนะคะ ขิงอ่อนซอยเป็นเส้นๆ แครอทซอยเป็นเส้น ใบมะกรูดซอย ผักชีใบเลื่อย ผักชีไทย แล้วก็ต้นหอมซอยค่ะสำหรับในส่วนของโปรตีนหรือว่าพวกเนื้อสัตว์ เราเลือกใช้เป็นเนื้ออกไก่ลอกหนังสับ แล้วก็รวนสุกนะคะ แล้วก็มีหมูยอพริกไทยดำ อันนี้ก็ลวกก่อน ท่านเพื่อนจะใส่เป็นปลาทูก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย ในส่วนของน้ำยำนะคะ วันนี้เราจะเลือกวัตถุดิบที่ค่อนข้างเฮลตี้ดีต่อสุขภาพมากกว่าสูตรปกติทั่วไปนะคะ ขนมจีนทรงเครื่องสมุนไพรสูตรนี้นะคะ ขอนำเสนอเป็นอย่างมาก คือทำทานเองแล้วนะคะ รู้สึกติดใจก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆ สำหรับถ้วยนี้นะคะ ก็จะสำหรับใส่ในน้ำยำเนาะ ก็จะมีพริกสดนะคะ จะเป็นพริกจินดา พริกขี้หนูก็ได้เนาะ ซอยเล็กๆ รากผักชีสับค่ะ หอมแดงสับละเอียดนิดนึง ในส่วนของน้ำตาลวันนี้ก็เลือกที่มันแบบดีต่อสุขภาพเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลดอกมะพร้าวประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นในรูปแบบของน้ำตาลปี๊บนะคะ ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวก็ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ช้อนโต๊ะ หรือว่าถ้าใครชอบเปรี้ยวมากก็เพิ่มเติมได้ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็พระเอกของงานนี้ก็จะเป็นน้ำปลานะคะ สำหรับสูตรนี้เราจะใช้เป็นน้ำปลา low sodium ยี่ห้อกับข้าวนั่นเองค่ะ สำหรับน้ำปลาตัวนี้จะมีรสชาติที่นุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็เขาจะผลิตจากปลากระตักแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ที่สำคัญลดโซเดียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แนะนำว่าให้ซื้อติดครัวไว้เลยค่ะ เรื่องความปลอดภัยหายห่วงนะคะ เพราะว่าผ่านการรับรองมาตรฐานสากลเรียบร้อยแล้ว ก็จะอยู่ในเครือของเมกะเชฟนั่นเองนะคะ สำหรับน้ำปลาตัวนี้ สามารถนำไปปรุงอาหารได้ทุกเมนูเหมือนน้ำปลาปกติทั่วไปได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากจะลองชิมรสชาติดูหาซื้อได้ตาม The Mall นะคะ Villa Market All-D ยู เอฟ เอ็ม Fuji Super Tops Supermarket แล้วก็ร้านค้าห้างท้องถิ่นทั่วประเทศ เรามาเริ่มทำน้ำยำกันเลยค่ะ ก็จะใส่พวกพริกนะคะ รากผักชีสับ แล้วก็หอมแดงสับเนี่ยลงไปในถ้วยของน้ำตาลเลยค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็ให้เราคนจนน้ำตาลละลายก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำปลาตรากับข้าวลงไปนะคะ ปริมาณที่ใส่วันนี้ก็อยู่ที่ สาม ช้อนโต๊ะ รับรองว่าไม่เค็มจัดนะคะ ใครอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงไปหาซื้อมาลองนะคะ คืออยากจะแนะนำว่ามีติดครัวไว้จะดีมากเลยค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะคะ ของเราก็ไม่ได้เพิ่มเติมเครื่องปรุงอะไรเข้าไปแล้วนะคะ ก็โอเครสนี้พอใจแล้ว จากนั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมทำยำกันเลยค่ะ วิธีทำก็เหมือนยำขนมจีนทั่วไปเลยนะคะ ก็ใส่เป็นอกไก่สับกับหมูยอลงไปในชามเส้นขนมจีน แล้วก็ตามด้วยพวกผักต่างๆกับสมุนไพรที่เราเตรียมไว้ จากนั้นก็ใส่น้ำยำลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แนะนำว่าให้ใช้มือคลุกนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่ถุงมือด้วย จะได้ไม่แสบมือ แล้วก็เพื่อความสะอาด แล้วก็จะทำให้เส้นขนมจีนไม่ขาดดูสวยงามน่าทานค่ะ เสร็จแล้วจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ สำหรับสูตรนี้เราต้องกินกับพวกเครื่องเคียงต่างๆนะคะ แนะนำว่าก็จะเป็นพวกถั่วหรือว่าอัลมอนด์หรือว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ได้นะคะ มันจะทำให้มีรสชาติที่อร่อยขึ้นกลมกล่อมมากขึ้น แล้วก็ได้คุณค่าทางสารอาหารเพิ่มมากขึ้นด้วย อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยแนะนำก็คือกระเทียมเจียวหรือว่าจะเป็นหอมเจียวก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะตกแต่งด้วยพวกสมุนไพรอีกเล็กน้อย ก็จะเป็นใบมะกรูดซอยตะไคร้ซอย แล้วก็โรยต้นหอมซอยอีกเล็กน้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับขนมจีนทรงเครื่องสมุนไพรสูตร low sodium ไม่ใส่ปลาร้านะคะ อยากจะให้เพื่อนๆลองไปทำทานมากๆเลย คือส่วนตัวทำแล้วรู้สึกติดใจนะคะ อย่างที่บอกว่าแบบมันอร่อยมากโดยเฉพาะเวลาเราเคี้ยวโดนพวกสมุนไพรต่างๆ จะเป็นตะไคร้ซอย แล้วก็ขิงอ่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รสชาติโดยรวมไม่ได้แบบรสเค็มจัดจ้านนะคะ คือมันกำลังพอดีอะ รสออกกลางๆนวลๆ ลองไปทำดูค่ะ